เธออย่ามางิ่งงุงงิ่งงุงงิ่งทำตัวฟริ้งฟุ้งฟริ้งฟุ้งฟริ้งแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป เธออย่ามางิ่งงุงงิ่งงุงงิ่งทำตัวฟริ้งฟุ้งฟริ้งฟุ้งฟริ้งแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป
สวัสดีครับ กินแซ่บแบบเบียร์มาแล้วครับ วันนี้กินแซ่บแบบเบียร์สิพาพี่น้องมากินนะครับ ตำกุ้งสดไซส์ใหญ่ๆ ครับพี่น้อง เผ็ดเผ็ดนัวนัว น้ำขลุกขลิกครับ แล้วก็มีอันนี้เลย หน่อไม้ฝรั่งครับ ตำใส่พร้อมอย่างดีนะครับ แซ่บนัว ผักเครื่องเคียงก็มีอะไร เขาเอิ้นอย่างไรพี่น้อง ที่เขาใส่ยำนะ ขึ้นฉ่าย กะหล่ำ ผักกาดขาว สลัด ข้าวปุ้นแก้เผ็ดคือเก่าครับ แล้วก็มีผักหอมป้อมครับ เอาละครับ ก่อนที่ไปแซ่บๆ ก่อนที่ไปแซ่บๆ นัวๆ กับกินแซ่บแบบเบียร์นะครับ ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กินแซ่บแบบเบียร์ด้วยนะครับ มาครับ แซ่บๆ นำกันครับ ฝากแฟนเพจเฟซบุ๊กด้วยนะครับ ชื่อช่องว่า ริวก้าพาแซ่บครับ โอ้ย แน่นอนครับ <laughs> เว้าหลายอีกแล้วคลิปนี้ เอาครับ แซ่บๆ มามัน โอ้ น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย เผ็ดน้ำขลุกขลิกแบบซีนะครับ ใส่ทั้งน้ำปู น้ำกะปิ แล้วก็น้ำปลาร้านัวๆ ครับ ขนมจีนแก้เผ็ดเก่า โอ้โห แซ่บมากเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย แซ่บครับ กุ้งตัวใหญ่ๆ ครับ ว่าเผ็ดดี สีสัน มาเด้อครับ หาข้าวหาน้ำมากินพร้อมๆ กันพี่น้องเอ้ย แซ่บครับเนี่ย กุ้งตัวใหญ่ๆ แซ่บครับ ข้าวปุ้นก็ได้ แก้เผ็ดครับ เบิ่งกุ้งครับพี่น้อง ตัวใหญ่ ไซส์ใหญ่ขนาด หิวหลาย แซ่บหลาย กัดมือเจ้าของพี่น้อง กัดนิ้วเจ้าของ <laughs> ซั่วหลาย ซั่วคักซั่วแน่พี่น้องเอ้ย กัดมือเจ้าของ กัดนิ้วเจ้าของ <laughs> คนหยังคือมาปึกกันจ้ะ เคยบ่หมู่เจ้า อัน กินอยู่กะกัดปากเจ้าของ ย้อนว่าแซ่บหลาย หิวหลาย หมู่เจ้าเคยบ่ เว้าภาษาปนกันโลดพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ฝรั่งอวบๆ ใหญ่ๆ หวาน มาครับ แซ่บๆ นำกัน แซ่บหลาย มะนาว ส้ม <laughs> มะนาวเนี่ยคือส้มคักแท้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ กะหล่ำกรอบๆ มาครับ ข้าวปุ้นลืม เผ็ดครับพี่น้องเอ้ย ใส่ถึงพริกแห้งพริกสดอ่ะ ถึงเฮาสิอยู่ต่างประเทศครับพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็สิหาของแซ่บๆ นัวๆ มากินให้พี่น้องน้ำลายแตกนำคือเก่าครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเด้อ เพื่อ FC เราทำได้ครับ ถึงสิแพงเฮาก็สิซื้อกิน <laughs> ยากพร้อม ลืมกินผักนี้ กุ้งเน้นๆ ตัวใหญ่ๆ มีสองคลิปครับ ไมค์บ่ดี ไมค์ช็อต เสียงก็จะขาดหายหาย ขนาดไมค์เพิ่งซื้อมาใหม่ครับ แพงพร้อม อยู่นี่ไมค์แพงๆ ของโบย่า ซื้อมา 2,400 รูเบิล ประมาณ 1,200 บาทบ้านเราครับ เจ๊งแล้ว เพิ่งซื้อมา ใช้ได้เดือนเดียว อันนี้ใช้ไมค์เก่าครับ อันนี้ก็ 2,400 แต่ว่าบ่แม่นโบย่า อันนี้ซื้อในห้าง ในห้างครับ เสียงไมค์นี้อาจสิบ่ดีเท่าโบย่านะครับ แต่ว่าแก้ขัดได้คือกัน แก้ขัดไปก่อนครับ ว่าสิสั่งกะ เงินย้านบ่พอใช้ <laughs> น้องเอ้ย กุ้งตัวใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาซอยกินได้นี่ หลายคัก อ๋อ แซ่บแซ่บครับ เอาปุ่นแก้เผ็ด เผ็ดเผ็ดเผ็ด เลือกปากเลยครับ ขออนุญาตเช็ดนะครับ <laughs> เช็ดปากก่อน <laughs> แซ่บพี่น้องเอ้ย เบิ่งน้ำเนี่ย น้ำนัวครับ หน่อไม้ฝรั่งก็แซ่บหวาน หน่อไม้ฝรั่งแซ่บๆ กุ้งก็หวาน มาครับ ตัวสุดท้าย แซ่บๆ เหมือนกันครับ ไก่พร้อม เอาละครับ มื้อนี้ กินแซ่บแบบเบียร์ สิมากินแซ่บๆ นัวๆ ให้พี่ๆ น้องๆ ได้น้ำลายแตกนำส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ ฝากพี่น้องซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องกินแซ่บแบบเบียร์ด้วยนะครับ มื้อนี้ สวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮงคือเก่านะครับเด้อ สุผู้สุคนครับ บ๊ายบาย
Aku suka body.